สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับมาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับเดี๋ยวผมพามาชมร้านพี่ฮอนกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนนะครับ มีหูช้างมี มอนเตอร่านะครับนี่มอนเตอร่านะครับแล้วก็มีไวโอลีนนะครับมีกุ้งด่าง อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกด่างนะครับ เดี๋ยวจะสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีกวักพระพรหมมาด้วยนะครับ ซูเปอร์บัมนะครับแล้วก็มี เอ่อตัวนี้เป็น เศรษฐีเงินหนาด่างนะครับสวยมากๆนะครับ มาพบมาพบกับพี่ฮอนครับพี่ฮอนสวัสดีครับครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
สวัสดีครับ ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าแปดสอง เจ็ดสองศูนย์เจ็ด ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
ได้ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทครับ ถ้าต้นต้นเล็กๆ ไม่กี่ต้น แปดสิบบาทได้ถ้าเหมาตะกร้าร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับผมอ่ามาชมกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวไหนดีตัวนี้เนาะพี่สวยมากตัวนี้เพิ่งมา กินคองโกไหมครับตัวนี้
เออ ใช่ครับ กินนองโกไฮบริด
สวยมาก
เป็นไม้หน่อ
ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ เอาสองร้อยห้าสิบแล้วกัน
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาดีมากนะครับ
ใช่
ตัวนี้ล่ะครับ
เอาเท่ากันแหละ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
อันนี้เจ็ดซาตินวางข้อ ก็เอาร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ นี่มันแตกใบใหม่สวย
ลายดีมากเนาะตัวนี้เอ่อ
ใช่ อันนี้ไอ้กวักด่างครับกวักมังกรด่าง
บอกไว้
เป็นแบบวางใบ
เท่าไหร่ครับ
ก็เอาห้าสิบบาทแล้วกันนะ
ห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ อันนี้ซินก็ยี่สิบบาทเหมือนเดิม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหมือนกันนะต้นเหมือนกัน
สวยมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นไวโอลินวางข้อนะครับ
ไวโอลินครับ ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไอใบนี้เอาสองร้อยแล้วกันนะ อันนี้เอาสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ใบใหญ่วะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
สองร้อยบาทนะครับตัวนี้แล้วก็มาที่ละงดใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ ใช่ฮะ
ละงดวางข้อนะครับ
รางวัลมาเบิล
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ใบละสองร้อยครับ
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันไหมครับ
ใช่ ราคาเท่ากัน
สวยมากลายดีมากๆนะครับ วางข้อแล้วก็เป็นกุ้งด่างนะครับ
ใช่ กุ้งด่าง ก็เอา
ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกตั้งห้าร้อยเอาสี่ร้อยห้าสิบก็ได้
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับลายแบบนี้เลยนะครับ
ใช่
นี่นะครับ มีทั้งหมดสอง สี่กับห้า ห้ากับใบเล็กนะครับแล้วก็อีก
อันนี้ก็เท่ากัน
ห้าร้อยบาทนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ครับ
ลดราคา
นี่นะครับให้ดูทีละใบ
ใช่ด่างทุกใบ
นะครับสวยๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็เป็น เอาตัวนั้นก่อนก็ได้ครับ
แบมบิโน่ แก้วสารพัดนึกตัวเมีย
ด่างนะครับ
ใช่ด่าง
เมื่อก่อนบอกได้เลยว่าแพงมากๆนะครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้เอาเอ่อเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
ครับ
ราคาลงมาเยอะเลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับลายแบบนี้เลย
ใช่ เจ็ดร้อยบาท
แล้วก็เป็น
ออเรีย
ออเรียมอนเตล่าออเรียนะครับ
ก็เอาสามร้อยแล้วกันนะ
สามร้อยบาท
ใช่สวยอะต้นนี้
ครับ ลายดีมากนะครับใบใหม่มาลายดีมาก
ใช่ออเรียสามสี
แล้วก็เป็นฟิโลหูช้างครับ
ใช่ครับ ต้นนี้มันด่างไม่ค่อยเยอะก็เอา ร้อยเดียวแล้วกันนะ
อืม จริงเหรอ
เอาร้อยเดียวพอ
ถูกมากนะครับมีต้นเดียวด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่มีต้นเดียว
มีต้นเดียวใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับถูกมาก ไม่ใช่เล็กๆนะครับต้นใหญ่ด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ชื่ออะไรนะครับจักริน
แจ็คกะลินครับ ก็ห้าร้อยบาท
ต้นใหญ่นะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับกระถางไซส์หกนิ้วนะครับ
ต้นใหญ่
แล้วก็เป็นตัวนี้ชื่ออะไรครับ
คริสตอลินัมครับ เป็นแอนทูเรียม
ใบสวยนะครับ ใบใหม่มาก็สวยนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
สามร้อยบาท บวกพระพรหมนะครับสวยมาก
ใช่กวักพระพรหมบ้าน
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับบุษราคำด่างตัวนี้ด่างนะครับใบใหม่มาด่างแล้วนะครับ
ใช่ ด่างครับด่าง ใช่ มันด่างทุกใบแหละแต่ว่ามันด่างไม่เยอะ เนี่ยด่างทุกใบ
แต่ว่าเหมาะสำหรับตั้งแม่นะครับเขาจะให้ลูกสวย
ใช่ มันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายให้ลูกสวยนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
พันแปดครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับ
เป็นไม้หน่อ โตไวด้วย
แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ
ปาริโซฮะ ก็เอาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทใช้กระถางแปดนิ้วนะครับคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็เป็นมอนเตอร่าตัวนี้ มอนเตอร่าอะไรครับ
ไทคอนเนี่ย
ไอคอนนะครับ
ครับ
นะครับใบทีละใบนะครับแล้วก็มีใบเสียนิดนึงนะครับใบหนึ่ง
ใช่มีใบเสีย
พร้อมยกยอดได้นะครับมีรากอากาศแล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ เอาสี่ร้อยแล้วนะ
สี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ต่อไปครับ
ใช่ ไอ เสน่ห์จันทร์เอสพีครับ
นี่นะครับ
ที่เดี๋ยวนี้เขาไม่รู้มีชื่อยัง
แต่ก่อนเขาเรียก เอส พี เนาะครับ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีชื่อยัง เก้าร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาททำไมทำไมราคาลงเยอะจังครับเมื่อก่อนแพงมาก
เอาร้อยเดียวพอ ไม้ทำเอง
ครับ แล้วก็มาตัวนี้ก่อนครับ
อันนี้เป็นไอเงินหนาด่าง ต้นใหญ่
เศรษฐีเงินหนานะครับด่างสวยๆนะครับ
ใช่สติเงินหนาด่าง ครับ ต้นนี้เอา สองพันแปดแล้วกันเนี่ย
สองพันแปดร้อยบาทนะครับ
ใช่ถ้ามันแพงก็ลองต่อราคาดูได้ เป็นไม้ยกยอดยกยอดเอง
สวยมากครับ
ใช่ รากเยอะแล้วแหละ
ไม่แพงนะครับเพราะว่า ต้นแบบใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับรากก็แบบแน่นเลยนะครับ
ใช่ไม้ยกยอดแต่รากมันเยอะแล้วก็เอามาขาย เอามาแบ่งกัน
สวยมากครับสวยมากๆเลยแล้วก็มีมอนเตอร่านะครับ วันนี้จาก
เป็นแนวโบ้ครับมันด่างน้อยครับต้นนี้ก็เอาร้อยห้าสิบแล้วกัน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาไปตัดได้เนาะพี่
ใช่ ต้องเอาไปทำ
ครับเอาไปตัดตัดแล้วเขาก็จะอาจจะด่างมาใหม่นะครับ
เนี่ยเอา ใบนี้ไปวางดูก็น่าจะได้ลุ้นอยู่
ครับ
ร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็มี เอากุ้งกุ้งอันนี้ลูกค้าเลยใช่ไหมครับ
มีซุปเปอร์บัมครับ อันนี้เอาไปแล้วใช่
อ๋อ ซุปเปอร์บาร์มครับ
บัมจะมีสองหน้าอันนี้เป็นใบเรียบ ใบเรียบหลังแดง
ใบเรียบก็สวยนะครับ อ๋อหลังแดงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ใบ
อ๋อนี่นะครับ
ใบเกือบใหม่สุดมันจะแดง ก็เอาต้นละพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับกระถางสิบสองนิ้วนะครับสิบเอ็ด
ใช่ไซส์ใหญ่
สิบสองนิ้วประมาณนี้นะครับ
อันนั้นเป็นหน้าย่น
อันนี้เป็นตัวหน้าย่นนะครับ
ใช่ก็เอาเท่ากันครับพันห้า
สวยมาก
ตัวหน้าย่น
ชอบทรงใบเขามากนะครับเพราะว่าเขาสวยมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ
ใช่
แล้วก็ต้นสุดท้ายมอนเตอร่านะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
ไทคอนวันนี้เอา เอาห้าร้อยกันเนี่ย ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ครับ
ราคาดีมากนะครับ โอ้โหโคตรคุ้มนะครับ
ห้าร้อยบาท ต้นนี้มันด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ด่างแบบนี้
แต่ต้นใหญ่
สวยนะครับ
ใช่
สวยแล้วก็โตเร็วด้วยนะครับด่างไม่เยอะนะครับ
ครับ
เหมาะสำหรับแบบตั้งตั้งประดับคาเฟ่ตั้งหน้าบ้านสวยๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ
ครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจไม้ชนิดอื่นนะครับก็สามารถ ทักไลน์นะครับแอดหรือโทรไปสอบถามพี่ฮอนได้เลยนะครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณพี่ฮอนมากๆครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ